ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง จะมาเว้าเรื่องเล่าวของพ่ออีหลาน้อยอีกผู้หนึ่งก็คือพ่อกานต์ชัยนะคะพี่น้อง กานต์ชัยวิไลศิลป์นะคะ เล่าเองโดยประวัติโดยย่อเรามาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายซาลาปีนะคะพี่น้องบอกว่าเป็น10 ปีแล้วประมาณนั้น แสดงว่าอยู่แต่สมัยพ่อสงกรานต์อยู่พุ่นนะคะพี่น้อง และพร้อมกันนี้เราบอกว่าเราจด เอิ้นว่าหยัง เซ็นสัญญา27ปีพี่น้อง นั่นหมายความว่าสิอยู่ไปจนกว่า <laughs> สิแก่เฒ่าประมาณนั้นนะคะสำหรับปีนี้ฤดูกาลนี้นะคะ พี่น้องเราเองบ่ได้รับ งานบ่ได้ขึ้นเวทีบ่ได้ขึ้นแสดงนะคะ แต่ก็อยู่ในสังกัดคือเก่านะคะ เหตุผลที่อยากจะมาเว้านะคะ พี่น้องมาเบิ่งว่า เล่าคือพ่ออีหลาน้อยผู้หนึ่ง นะคะ แล้วก็มีความจริงใจกับอีหลาน้อยแบบเกิน100%นับตั้งแต่อีหลาน้อยย่างก้าวเข้ามาอยู่ในสาวน้อยเพชรบ้านแพงพ่อกานต์ชัยสิเป็นผู้ดูแลมาโดยตลอดนะคะ มื้อนั้นพ่อกานต์ชัยห่างหายไปโดนเติบนะคะ พี่น้องเราก็สิไปเฮ็ด บุญอยู่บ้าน หรือว่าตอนนี้นะคะ พี่น้องพ่อกานต์ชัยกำลังเฮ็ดบ้านหลังหนึ่งกำลังสร้างบ้านว่าต่อไปเพิ่นสิเฮ็ดบ้านสวนประมาณนั้นนะคะ พี่น้องก็ยินดีกับพ่อกานต์ชัย นะคะ แล้ววันนี้กลับมาอีหลาน้อยกอดพ่อนะคะ พี่น้องกอดพ่อกานต์ชัยคิดฮอดพ่อแฮง จนสิไห้ขึ้นละเพิ่นเลยบอกว่าอย่าไห้อย่าไห้เพิ่นบอกลูกสาวว่าจังซั่นนะคะ ให้บอกว่าเรื่องราวของความผูกพันสำหรับพ่อกานต์ชัยกับอีหลาน้อย มีมายาวนานแล้ว บ่ว่าจะเป็นฤดูกาลใดๆนะคะ พี่น้องหลังจากบ่ว่าจะเป็นปิดฤดูกาลเปิดฤดูกาลวันเกิดรางวัลคนเก่งอีหยังต่างๆพ่อกานต์ชัยเพิ่นสิไลฟ์สด เพื่อรวบรวมเพื่อรับรางวัลเอิ้นว่ารับติปมาไล่ออนไลน์ให้อีหลาน้อยมาตลอดทุกช่วงเวลานะคะ แล้ววันนี้ช่วงนี้ก็คือใกล้แล้วล่ะใกล้เวลาสิฮอดวันเกิดอีหลาน้อยแล้วนะคะ พี่น้องก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องเล่าของพ่อกานต์ชัยมาเว้าสู่ฟังในจักหน่อย ว่าซุมื้อนี้เราบ่ได้ขึ้นร้องขึ้นลำเด้พี่น้องแต่ เราเฮ็ดคลิปพี่น้อง ถ้าผู้ใดเข้าไปเบิ่งคลิปพ่อกานต์ชัยบอกเด้อว่ามื้อหนึ่งบ่ต่ำกว่า20คลิปพี่น้อง บ่ต่ำกว่า20คลิปแนวใดนะคะ กะประมาณ ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่ เฮ็ดให้ หลายผู้หลายคนได้มีโอกาสนะคะ พี่น้องได้รับรู้ ว่าพ่อกานต์ชัยลงอีหยังแน่แบบใดยังไงนะคะ บอกเลยว่าเต็ม ทุกเรื่องเล่านี่เต็มมือเต็มเว้นนี่เราสิย่างแบบชนิดที่ว่า เราสิหาทายแบบ เริ่มต้นตั้งแต่เริ่มต้นเลยพี่น้องเอาว่าตั้งแต่ไปฮอด ตั้งแต่ว่าไปฮอดหน้าเวทีไปฮอดที่ทำการแสดง จังยกตัวอย่างวางสิวางไปสกลวางหนึ่งหันเนาะแอเพนมีภาพมาให้เบิ่งนะคะ ว่า พ่อกานต์ชัยเล่าไปจังใดแบบใดนะคะ ให้บอกว่าเล่าไปตั้งแต่เริ่มต้นนี่ตั้งแต่ เด็กน้อยนอนอยู่ เด็กน้อยเริ่มไปพักอยู่ใสพุ่นนะพี่น้อง ให้บอกว่าเรื่องเล่าที่เล่าลงมาให้เบิ่งนี่เป็นเรื่องเล่าที่น่าติดตามเด้พี่น้อง เด็กน้อยมือนี่ไปนอนอยู่ใสจังใดนะคะ ไปเริ่มพักอยู่ใสอยู่วัดอยู่ว่านะคะพี่น้องพุ่นนะ เป็นเรื่องเล่าที่เรา บอกว่าคืนนี้ฝันดีพักแรมอยู่ รู้สึกว่าจะเป็นอยู่ในโรงเรียนนะคะพี่น้องประมาณนั้นเห็นป่ะนี่เราก็ได้หนึ่งคลิปเราได้พี่น้อง ส่วนตัวเราสินอนอยู่ในรถ ตอนนี้เรามีรถบ้านอีกคันหนึ่งพี่น้อง เราออกรถตู้มาเราเป็นเฮ็ดเป็นรถบ้าน หมายเลขรถของเรา2709พี่น้อง งวดบางหนึ่งเราก็หมานได้พี่น้องโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชม ฉะนั้นแล้วอย่าลืมต้องคอยติดตามพ่อกานต์ชัยเด้อพี่น้องเด้อเราเป็นคนหมานเด้อพี่น้อง เนาะเรื่องเล่าของตัวเลขนี่จะอยู่กับเราตลอดเวลานะคะ เพราะแต่ว่าตื่นขึ้นเท่านั้นละบาทนี้พี่น้องที่เอามาบอกให้ฟังนี่คืออยากให้เห็นว่า แนวทางของการสร้างรายได้ของพ่อกานต์ชัยหลายผู้หลายคนก็อาจจะนำไป เลียนแบบหรือจังใดเราก็บ่ได้ห้ามใช่ไหมพี่น้องบ่มีการจดลิขสิทธิ์แต่อย่างใดนะคะพูดนะเราเริ่มต้นตั้งแต่เราไปถ่ายเอาคอนวอย ไปถ่ายเอาผู้อยู่เบื้องหลังเฮ็ดงานนะคะพี่น้อง ว่ากำลังเฮ็ดหยังจังใดกำลังจะกลางเวที ให้บอกว่าได้เป็นคลิปนะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นตกแรงมาแสดงว่าเราก็สิไปพักผ่อนจักเล็กน้อยประมาณนั้น เราก็มาถ่ายเอาบาดเนี่ยปูสาดเต็มหน้าเวทีอายะนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งของเราพี่น้องคอยติดตามรับชมกันแล้วกัน บ่ว่าจะไปตำบลแห่งหนตำบลใดเด้ เราสิเฮ็ดแบบนี้อยู่เป็นประจำนะคะ แล้วก็ผู้คนก็เริ่มมาเราอาจจะไปสัมภาษณ์ผู้คนที่มารับชมนำก็ได้ นะคะรอจนกลัวลูกสาวมาพู้นแล้วบาดนี้พออีหลาน้อยมากก็ห้ากันละบาดนี้พี่น้อง เราก็สิถ่ายเฮาเบิ่งโน่นนี่นั่น สำหรับมือที่เพิ่นมาสกลนะคะพี่น้องเพิ่นก็ไปถ่ายแต่จริงๆไปไสแล้วก็ไปถ่ายเอาหน้างานคนกำลังสิเข้ามากำลังชุลมุนวุ่นวายกำลังแน่นเอียดๆนี่ล่ะพี่น้องเป็นเรื่องเล่าที่น่าชมเลยทีเดียวนะคะมาเต็มพื้นที่นะคะเขามาซื้อบัตรจองตั๋วแบบเฮโลกันมาเลยทีเดียวนะคะหลังจากนั้นอีหลาน้อยไป check sound ก็จะได้อีกเป็นคลิปได้พี่น้องบ่ให้ละฮอด20คลิปได้ยังไงนะคะพี่น้อง เราก็ไปถ่ายเอาเบิดนะคะพี่น้องฮอดเวลาหน้างานเป็นยังไงแบบใด ในช่วงที่เพิ่นให้ถ่ายเราก็ถ่าย แต่บัตรสุดท้ายบัดนี้พี่น้องพุ่นเราไปถ่ายเอาตอนอีหลาน้อย เต้ยล่าถ้าอีหลาน้อยอยู่เราก็ถ่ายเอาอีหลาน้อยถ้าอีหลาน้อยบ่อยู่เราก็บ่ถ่ายเราก็ถ่ายเอาผู้อื่นผู้อื่นไปเฮาก็ได้เห็นเด้บรรยากาศเป็นจังไดแบบใดนะห่าลางเทื่อเขาก็หยอกกันให้เฮาเบิ่งเราก็ถ่ายให้เฮาเบิ่งคือกัน <laughs> นะคะพี่น้อง บัดตอนเลิกแล้วบาดนี้พี่น้องถ่าไปเบิ่งเด้อ มีตั้งแต่ผู้เฒ่ามีตั้งแต่ผู้เฒ่าไว้เดียวกันกับแอดเพ่นพี่ละเฒ่าขึ้นไปอีกนะคะพี่น้องบ่ได้ห่วงหนึ่งเขาหนึ่งปลาจะย่างใดพี่น้องสอดแจ้ง อยู่จนสอดแจ้งขาสิเมื่อยังย้อน ทั้งเต้นทั้งฟ้อนย้อนกลับบ้านก็โอ้ยหลากหลาย เห็นบ่นี่กำลังมาบอกให้ฟังว่านี่คือแนวทางของการทำคลิปของพ่อกานต์ชัยผู้ใดอยากจะไปเบิ่งอีหยังตอนใดยังไงเข้าไปเบิ่งเลยพี่น้องบ่ต่ำกว่า20คลิปนะคะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็จะเกิดขึ้นอีกต่อไปนะคะนี่คือพ่อฮักของอีหลาน้อยอีกผู้หนึ่งที่ฮักอีหลาน้อยฉะนั้นแล้วก็ฝากไปเบิ่งเราได้เด้อพี่น้อง นี่คือสิ่งแนวมาเว้าสู่ฟังเพื่อเป็นแนวทางดีๆให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานให้กับผู้อื่นผู้อื่นให้กับศิลปินให้กับ ยูทูบเบอร์รอบนอกนะคะพี่น้องหากว่าอยากจะเฮ็ดคือพ่อกานต์ชัยกะมีโอกาสก็นำลงไปโลดเนาะพี่น้องเนาะเอาขอบคุณสุผู้สุคนที่มารับชมนะคะพี่น้องเฮงๆปังๆสุผู้สุคนกันแล้วกันนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพจแสงตะวัน APJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ABC โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ